ไม้เก็บเหรอคะ
ใช่แล้วครับโรงนี้ก็จะเป็นโรง สำหรับไม้ที่เราไม่ได้ขายเอาไว้ทำแม่พันธุ์อีกรอบหนึ่งแล้วครับ
แต่เอกก็ยังมีความเชื่ออยู่นะ พี่โอมเห็นด้วยกับเอกหรือเปล่าไม่รู้ว่าแบบกระบองเพชรอะไม่มีวันตายอะ
อันนี้คือเขียวอ่อน
เขียว
ครับ
อันนี้คือเขียวเข้ม
อ่อนเขียวเข้ม
ถูกต้องด่างกระจายสวยๆเลย
ด่างกระจายสวยๆ บ้างถี่แล้วก็ภูบาง
อย่างเงี้ยครับ อ่าอย่างนี้คือด่างนะครับ ก่อนคุณพ่อเสียชีวิตคุณพ่อของผมป่วยเป็นโรคไตค่ารักษาหลายล้านบาทครับ ในตอนนั้นครอบครัวเราแย่มากถึงขั้นล้มละลายบ้านที่อยู่อาศัยก็ต้องไปจำนองและถูกธนาคารยึด เรื่องเจ็บป่วยถึงจะเลี่ยงไม่ได้แต่เราป้องกันได้โดยมีประกันสุขภาพนะครับ ประกันชีวิตอาจไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนอยากซื้อแต่เชื่อเถอะครับมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากมีเมื่อเราเจ็บป่วยมีมากดีกว่ามีน้อยมีน้อยดีกว่าไม่มีเลยเงินซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้แต่ซื้อค่ารักษาที่ดีได้ครับพวกเราทีมงาน The Eagle ตัวแทนประกันสุขภาพพร้อมเป็นที่ปรึกษาและดูแลทุกท่านทั่วประเทศหรืออยากสมัครเป็นตัวแทนเรายินดีแนะนำทุกท่านครับ
อันนี้เรามาอยู่อีกโรงหนึ่งแล้วโรงนี้คืออะไรคะพี่โอม
โรงนี้เป็นไม้รหัสอีกตัวหนึ่งชื่อว่า วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่งครับ
หนึ่งสองสี่หนึ่ง
ใช่ครับ
วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่งค่ะทุกคน
ครับ
แต่ตอนที่เข้าลง วี โอ เอส เนี่ย เรายังจะไม่ให้รู้ วี โอ เอส นะ เราอยากเข้าเรื่องนี้ก่อน แอล บี ที่ค้างไว้
อ่า
อ่า
แอล บี ที่ค้างไว้
เออจริงๆ แอล บี กับ วี โอ เอส เนี่ยมันเป็นไม้รหัสสปีชีส์เดียวกันนะครับแล้วก็ การเล่นก็ไม่ได้แตกต่างกัน คนเล่นที่สีสันเรื่องของที่เป็นตัวด่าง กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสีแปลกอย่างจริงๆ แอล บี พวกตองเนี่ยครับหรือเลมอนพวกเนี้ยเขาก็จะถือว่าเป็นพวกสปีชีส์สีแปลก
ค่ะ
ในส่วนของ วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง เขาจะเรียกไม่ได้เรียกตองเลมอนอะไรแล้วเขาจะเรียกเป็นพวกพาสเทล ใน
พาสเทล
อ่าเป็นความในการเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
ที่ห้องไม้คอลเลกชัน
ค่ะ
ที่ผมเก็บไว้แบบต่างสีนะครับ
ค่ะ
คนก็จะเล่น ที่มันหายากๆหน่อยที่มันไม่ standard
โอ้ยเอกก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละ
ประมาณนั้น
แอลบี
ครับสี
Pastel เอ่อวี
เอ่อวี
โอเอส Pastel
โอ เอส พาเทลครับ สีพาเทลคนเล่นกันแล้วก็เอ่อเล่นที่ความถี่
โอ้ ความถี่ของบ้าง
ความถี่ของก้างอ่าบั้งนั่นแหละครับ
ก้าง บ้างมัน บ้าง
ภาษาง่ายๆคนเข้าใจก้างของมันก็คือบั้งนะครับอันนี้คือความถี่ของบั้งแล้วก็ภูที่ที่ที่ต้องรู้สึกบางเฉียบ
กลาง บาง เฉียบ
อ่าเฉียบอาจจะเป็นเรื่องของหนามต่อดอทกันแล้วก็หรือจะเป็นพวกตัวดอทฟู แบบนี้
อยากรู้ว่าแล้วคนเลือกเล่นตัวไหนมากกว่ากันระหว่าง แอล บี กับ วี โอ เอส อะ
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้ตลาดผมว่า ให้ค่าสูสีกันนะ แอล บี มาก่อน วี โอ เอส หลายปีอยู่นะครับ น่าจะต้องมี สี่ห้า ปีได้นะ ทีนี้ ผมก็เล่นไม่ทันนะตั้งแต่คุณลุควิกเบิร์กไปเก็บไม้มา <laughs> นะครับจนถึงคุณโวเกอร์ไปเก็บไม้มาผมก็ ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นไม้ตระกูลเดียวกัน gen เดียวกันนั่นแหละครับพอพูดถึงเรื่องความชอบ
ค่ะ
แต่ละคนก็ ชอบต่างกัน
อือฮึ
คือคือลูกค้าของผมหลายคนถ้าวันไหนผมไลฟ์ วี โอ เอส เนี่ยเขาเปิดไลฟ์มาเขาปิดเลย เพราะเขาจะมารอ แอล บี
อ๋อ
ก็มีบางคนถ้าเกิดว่าผมไลฟ์
อ๋อ
แอล บี อยู่เขาอยากได้ วี โอ เอส เขาก็
เขาก็
กดออก เพราะว่า
อ๋อ
คนรักรัก วี โอ เอส ก็รัก วี โอ เอส จริงๆคนรัก แอล บี ก็เล่น แอล บี จริงๆนะครับหรือบางหลายๆคนก็มีทั้งสองตัวเล่นทั้งสองอย่างแล้วก็ถามว่าถ้าวันนี้จะให้ผมแนะนำ
อ๋อ ก็มีทั้งสองตัว
มองไม้แล้วว้าวชอบนั่นแหละครับ
ชอบ
อันนั้นคุณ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 ชอบและแบบนั้นแต่คุณจะว้าวตรงจุดไหนอ่ะเช่นว้าวที่
แล้ว
dot แปลว่าจริงๆคุณชอบสาย
ค่ะ
dot ถ้ามี dot ฉันชอบอ่า
อ๋อเอาที่ความชอบ
แต่บางคนไร้หนามไร้ dot เขาชอบเรียบๆเลยหนามก็ไม่มี dot ก็ไม่มีแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
อืม
หรือจะชอบแบบอุ้ยดูแล้วมันถี่เลยเป็น layer เรียง ก็แปลว่าคุณชอบไม้ถี่ ชอบ
อืม
ความชอบมันมันหลากหลาย
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ผมไม่สามารถตีบรรทัดฐานได้เลยเพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันจริงๆ
แล้วแล้วจริงๆถ้าเกิดเปรียบเทียบแบบราคาค่าของเขาอะค่ะแบบ
ครับ โอ้โหตอนนี้ราคา ตอนนี้ราคาใกล้เคียงแล้วนะครับ
ราคาใกล้เคียงแล้ว
ตอนนี้ไม้มันอยู่ในมันอยู่ในยุคที่ แอล บี วี โอ เอส ออกสู่ตลาดเยอะไม่ต่างกันแล้ว
อืม
จริงๆจริงๆในในมุมผมถ้าถ้าย้อนไป เอ่อ แอล บี มันมีช่วงช่วงโลของมันอยู่ประมาณปีที่แล้ว
ค่ะ อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วน่าจะหลายสวนที่ผมคุยคุยอ่ะ
ค่ะ
เขาก็เขาก็ไม่บีดเมล็ดนะ ไม่บีดเมล็ดลูกไม้ปีนี้ก็ออกน้อย
ค่ะ
ตอนนี้ แอล บี กลับราคาดีดขึ้นมาเพราะคนทำน้อยลง
อ๋อ อ๋อ
แต่ในทางกลับกัน วี โอเอส ในปีก่อนราคามันสูง
ค่ะ
คนทำค่อนข้างเยอะแน่นอนครับพอคนทำเยอะปั๊บ วี โอ เอส ราคาราคามัน มันต้อง drop ลงนิดหน่อยอยู่แล้วมันก็เลยตอนนี้ผมมองว่าใกล้เคียงแล้วนะครับอยู่ในอืยู่ในยุคที่ใกล้เคียงเพราะลูกไม้
อืม อ ม
วี โอ เอส ค่อนข้างออกมาเยอะพี่เอ
อื
ครับ
มเออเออดีอะเนอะคือแบบว่าเราได้ความรู้เกี่ยวกับพวก แอล บี กับ วี โอ เอส เยอะมากเลยค่ะก็คือจริงๆแล้วโรงเนี้ยก็คือจะเป็นเอ่อ
ครับ
วี โอ เอส
หนึ่งสองสี่หนึ่งครับ
หนึ่งสองสี่หนึ่งทั้งทั้งหมด
แล้วตัวไหนที่สวยอะพี่โอมอ่ะยกตัวอย่างสักตัวหนึ่ง
จริงๆวี โอเอสมันมีสองตัวด้วยนะ
อ่ะอ่ะลองดูอ่ะ
เอออยากให้พี่อมเลือกให้ดูอ่ะ
เอ่อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่สวยก่อนเนาะไปไปห้องคอลเลกชันเลย
เอาที่สวย อ๋อห้องนู้น
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้พาไปห้องคอลเลกชัน
เลย อ๋อ
อ่ะสวยคือห้องคอลเลกชัน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องนู้นดีกว่าอยากไปเหมือนกันคือ
ครับ
อ่าฮะ
โรงไม้เก็บเหรอคะ
ใช่แล้วครับโรงนี้ก็จะเป็นโรงเอ่อสำหรับไม้ที่เราไม่ได้ขายเอาไว้ทำแม่พันธุ์อีกรอบหนึ่งแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดมีคนมาช็อปนี่โรงนี้ก็ไม่ให้เข้า
ให้เข้าได้แต่ลูกแต่ก็ชอบใจอ่อนอ่ะเลยช่วงหลังจะตัดใจแล้วไม่ให้เข้าพอเข้าทีไรลูกค้าขอซื้อก็ใจอ่อนทุกที
แต่ไม่ให้ <laughs> อุ้ย เฮ้ยแต่ว่าเท่าที่เอ๋แบบกวาดสายตามองอ่ะ
ครับ
คือมันสวยจริง
อ่ะส่วนใหญ่จะผมจะเก็บแต่ตองเนี่ยแหละครับห้องนั้นก็ก็มีตองแต่ว่าเป็นตองที่ไม่เข้าตาผม
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือผมชอบและเข้าตาผมก็จะอยู่ที่นี่
อ๋ออันนี้ให้เลือกให้เลือกให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้จะให้เลือกอะไรนะ วี โอ เอส สวยๆ ใช่ป่ะพี่โอมบอกว่าอยู่ที่ที่โรงนี้
ครับ เอ่อเอา วี โอ เอส ใช่ไหมครับอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อยากอยากเห็นเป็น V- เป็น วี โอ เอสค่ะ
นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นสีพาสเทลครับที่ผมเก็บเป็นคอลเลกชันของผมอ่ะเวลาคนเล่นเนี่ย
ฮะ
อ่ะข้อที่หนึ่งก็คือเล่นของเรื่องด่างอ่าด่างอ่ะผมขออนุญาตพี่เอกนะครับเอาตัวนี้แล้วกัน
ได้ค่ะ อ๋อ
ปึ๊บ อ่ะถ้าเป็นด่างก็ต้องด่างกระจายแบบนี้ ความสวย
อ๋อ อันนี้คือด่างแบบด่างด่างกระจายจริงๆอ่ะ
ด่างกระจายสวยๆเลย
ด่างกระจายสวยๆ บ้างถี่แล้วก็ภูบาง
อย่างเงี้ยครับ อ่าอย่างนี้คือด่างนะครับ ต่อมา
เขาเรียกที่เขาเรียกว่าด่างแท้
อ่าครับหนึ่งสองสี่หนึ่งแท้ด่าง
แท้ด่าง
ครับผม
ด่างแท้
ต่อมาครับก็อ่าเลือกเอาตัวสีเฉดสีสวยๆสวยๆจัดๆเลยก็จะเป็นตัวนี้สีออกแดง
อุ้ยอันนี้สีแปลกอ่ะ อ๋อ
เป็นแดงเลือดนกเลย
เป็นแดงเลือดนกเลย
อ่ะครับลองดู
นี่เห็นไหมคะ อย่างนี้ อย่างนี้นะ เห็นไหม
อันนี้ก็จะแดงแดงมากๆสวยมากๆเลย
โอ้ แดง โอ้ สวยจริงอ่ะ
คือมันมีหลายเฉดสีครับ
โอ้อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
อ่ะถ้าแดงเสร็จปั๊บเราก็ยังมีส้มอีกอ่ะเอาอันนี้ออกเขียวๆส้มๆเห็นไหมพี่
อ๋ออันนี้ออกเขียวบ้างบ้าง
เห็นไหม
ส้มส้ม
สีก็จะ นี่แหละครับความเสน่ห์ของหนึ่งสองสี่หนึ่งคือเป็นเป็นไม้ที่ค่อนข้างแปลกคือสีสีเยอะครับ
อ๋อ อ๋อ สีเยอะแล้วอย่างอันนี้ก็คือเขาจะแดงกว่าอันนี้อีก
ครับอันนี้เป็นแดงสดเลย
อันนี้เป็นแดงสด อุ้ยสวย
เนี่ยครับ อันนี้เป็นแดงแบบแดงเลือดนกเนาะอันนี้แดงแดงสด
แดงเลือดนก อันนี้จะแดงสดขึ้นมาเลย
แดงสดออกมาเห็นไหม
อ๋อต้องเฉพาะหนึ่งสองสี่หนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะ
แอล บีไม่มีแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อถ้าเจอสีแบบนี้ก็คือเป็นแบบ
แปลกมากๆเลย
วี โอ เอส
ใช่หนึ่งสองสี่หนึ่งถ้าคนเล่นหนึ่งสองสี่หนึ่งก็จะก็จะรู้ว่าเออมันมันมีสีแบบนี้ด้วยครับ
อ๋อหนึ่งสองสี่หนึ่ง อ๋อ เออ มันสวยจริงอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
ใช่
แล้วอ่ะ เอให้พี่โอมเลือกตัวตองอ่อนที่พี่โอมบอกว่าอยู่ในโรงนี้ที่สวย
อ๋อตองอ่อนที่เป็นแอลบี
ๆตองอ่อนใช่ใช่ใช่ตองอ่อนเป็น
เหรอครับ
แอล บี
อย่างนี้ก็สวยครับ อ่าเล็กหน่อยแต่ก็
อ่า เออภูบางเฉียบ
อยากให้ทุกครั้งนะ ที่หยิบ แอล บี ตองอ่อน เอาเขียวแก่ๆมาเทียบให้ดูหน่อยเขาจะได้
อ๋อ
เขียวแก่
เกิดความชัดเจนเลย
เขียวแก่ๆเหรออ่ะตัวนี้
อ่า เขียวแก่ๆเลย
ๆเขียวเข้มเข้ม
อืม
อ๋อ
เราจะได้เห็นความชัดเจนว่าโอเค
ขอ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 
เป็นยังไง
อืม
ขออย่างนี้
อ่า นี่คือพี่โอมเรียกว่าอะไรนะครับ
ตัวนี้เลมอนครับ
อ่าตัวนี้คือ
เลมอน
สีเลมอนครับ
เลมอน
สีเลมอน
ตัวนี้คือเข้มปกติ
เข้มปกติครับ สีปกติ
อ่า
อ๋ออันนี้คือเข้มปกติแต่คนจะเล่นอันนี้มากกว่า
ใช่ครับ
อา
คนคนยังนิยม่สีที่มันแปลกหายากอยู่ครับ
โอเค
อืมโอเค
อ่า อันนี้คือเลมอน
อันนี้คืนอันนี้ด้านด้าน
ครับ
อันนี้คือเลมอน
นี้นะคะ อันนี้มาจากตรงไหนเนี่ยโอ้โห
เห็นไหมครับถ้าเกิด
อันนั้นถือไว้ก่อน
อันนี้ถือไว้ก่อนเหรอโอเค
อ่า แล้วก็ไล่ขึ้นมาอีกนิดนึงพี่โอม
ครับ ไล่สีเหรอ
อ่า ไล่สีมาอีกนิดนึง
ไล่ส
โอ้โห
ี
เดี๋ยวนะ
กลับมาใหม่ อันนี้คือเลมอน
ครับ
เลมอน
อันนี้คือ
ตองเล
เลมอน
เลมอนอยู่อ่ะ
เลมอนยังเลมอนอยู่
อันนี้คือตอง
ครับ
อันนี้คือเขียวอ่อน
ครับ
เขียวอ่อนเขียว
อันนี้คือเขียวเข้ม
ถูกต้องครับ
เข้มโอ้โห
ครับจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ
หลาย เฉดสีมาก
โอเค
<laughs> คนก็ชอบ
และอันนี้จะเป็น dot
ชนก็ชอบสาย dot อยู่
อืมแต่สาย
อ่ะขอ
dot สวยนะ
สาย dot สวย
ขอสาย dot กับไม่ dot เปรียบเทียบกันได้ไหมครับ นี่คือ dot
dot
ปุยมันอะ
ครับ
อ่ะปุย อันนี้คือปุยน้อย แต่ก็มี
ปุยน้อย
ครับ
อ่า มี dot แต่ก็
ก็คือจะไม่ไม่เยอะเท่าอันนี้อันนี้จะ
dot น้อย
dot เยอะกว่าอันนี้จะ dot แบบปุยปุยอ่ะ
อ่าโอเค
ใช่แล้ว
โอเค อ่า อันนี้ก็คือ
อ่า
อัน อันนี้เป็นศูนย์หนึ่งสี่ถูกป่ะ
ศูนย์หนึ่งสี่ เอครับ ใช
อ่า พี่โอมยก
่
ศูนย์หนึ่งสี่
ตัวอย่างนิดนึง
เอ
คือ คือ
วี โอ เอส
วี โอ เอส ศูนย์หนึ่งสี่ เอ เนี่ย จะมาก่อน วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง
มาก่อนการ
ศูนย์หนึ่งสี่เอ
ครับ มาก่อน ทีนี้ เอ่อ ต้องบอกว่าด้วย ด้วยความแตกต่างสำหรับ ศูนย์หนึ่งสี่ เอ ถ้าพี่เอดูดีๆ ผิวเขาจะมีความด้าน ไม่ ไม่ได้เข้มเหมือน หนึ่งสองสี่หนึ่ง แต่ผิวเขาจะมีความด้าน ผิวเหมือนกำมะหยี่อะ ความรู้สึกมอง
ขอจับได้ไหมอ่ะ
มองด้วยสายตาจับได้ครับ แต่มองด้วยสายตาเราจะรู้สึกว่าผิวเหมือนกำมะหยี่ แล้วก็บ้างละลายครับ
ศูนย์หนึ่งสี่เอ
เส้นเส้นบ้างพอเห็น แต่มันจะละลายแบบจับแล้วไม่เป็นลูกคลื่น ผิวจะด้านๆแบบนี้
เออลองเอา แอล บี มาต้นหนึ่งอ่ะแล้วจะเห็นเลยว่ามัน
ครับ แตกต่าง
มีความแตกต่างของ อ่ะ มันจะละลายเห็นไหม
อ๋อ
บ้างมันละลาย
อันนี้ก้างมันยังอยู่
ก้างเห็นไหมจับก้างมันจะเห็นก้าง
อ๋อโอเคโอเคอันนี้เห็นแล้ว
มันมีเส้นก็จริงแต่มันเรียบนะครับ มันเรียบ มัน มันละลายไปเลย
มันละลาย
ใช่ ศูนย์หนึ่งสี่
อือฮึ
เอ ผิวจะเป็นกำมะหยี่แบบเนี้ย
อ๋อผิวผิวจะเป็นแบบ
ครับ
กำมะหยี่
ใช่ ผิวกำมะหยี่ละลายไป ก็อยากให้ ให้ดีดกระแสขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีงานประกวดแล้ว
อ๋อ
ครับ เหมือนน้องถูกลืมเลยอ่ะแต่จริงๆน้องสวยมากๆเลย
แต่คนก็ยังแต่แต่น้องแต่คือคนก็ยังนิยมไหมคะคือหรือว่า
ก็มีสายเล่นครับ
มีสายเล่น
มีสายที่เล่นครับมีคนที่เล่น
แต่อาจจะยัง ยังยังไม่โดดเด่นเท่าตัวนู้น
อ่ะยัง ยัง ยังไม่เท่าสองตัวนี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสองสี่หนึ่ง
อ๋อ
กับ แอล บี ยังคนเล่นมากกว่า
ไม่แน่นะณ
อ๋อ
รายการที่เรากำลังอัดกันอยู่เนี่ย อัด
ครับ
อัด จะเตรียมออกอากาศเนี่ย on air เนี่ย ไม่แน่ก็อาจจะซุ่มเก็บกันอยู่ก็ได้
เป็นไปได้
เออเป็นไปได้อยาก
ใช่
เพราะว่ามีงานแล้วไง มีงานประกวดแล้ว
อ่า อ่า
พี่โอมลงเนี้ยเป็นไม้เก็บใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากให้พี่โอมเลือกมาให้ดูสักต้นหนึ่งแบบต้นไหนที่แบบ
ต้นรักพี่น้ำอ่ะ
รักที่สุดแล้วหรือว่าคิดว่าแบบ
โอ้โห
ชอบที่สุดใครมาขอซื้อก็ไม่ขาย
อู้เดี๋ยวมันทั้งโรงเลยอะครับผม <laughs> เขา
เว้ยเอาแบบ
เขาเขาชอบทุกต้นเลย
เอ๋อยากเห็นไงเอ๋อยากรู้ว่าแบบต้นเด็ดคือต้นไหนอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าว่าเด็ดเลยหมายถึงว่าเออมันมันมีคุณค่าทางจิตใจอ่ะของ
เอออะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้เหรอ
อ่าอะไรก็ได้
ต้นนี้ดีกว่า
อะไรก็ได้
คอปเปอร์ครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับ <laughs>
อ๋อครับผม
ต่อแล้วครับเอ่อคืออย่างนี้ ต้นเนี้ยได้รางวัลที่
ขอ
จัน
ไม่น่าถามอ่ะไม่น่าถาม
อนุญาต
จันทบุรี
เลยไม่น่าถามเลย
ต้นนี้ได้รางวัลที่
ต้นนี้
อ่า
จันทบุรี
อันนี้เป็นท
เป็นลูกทีเล็ก
ีเล็กด่าง
แต่ที่ที่ผมจะบอกเนี่ย
ชูมา
ก็ยังไม่ใช่ต้นที่รักกำลังจะพูดให้ฟังว่า
อ่า
อ่าฮะ
ต้นที่รักที่สุดก็ไม่ใช่ต้นที่ได้รางวัล
อ่า
แต่เป็นต้นไม้มิตรภาพต้นนี้ต่างหากครับ
อ๋อ
นี่ เป็นลูกทีเล็กเหมือนกันทีเล็กซีเปียเอครับ
อู้ โอ้ทำไมอะคะอยากรู้
เพราะว่าพี่พงษ์ให้มา
อ๋อ
คือผม
ทีเล็กซีเปียเอ
น้ำเขาขอซื้อนะครับ น้ำเขาขอซื้อพี่พงษ์ก็ไปซื้อไม้พี่พงษ์หลายรอบ แล้วก็บอกว่าตัวนี้หนูขอซื้อได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
พี่พงษ์บอกว่าห้าพันตอนนั้นน้องยังเล็กๆอยู่เลย ตอนนั้นทีเล็กยังลูกทีเล็กแพงมาก พี่บอกห้าพันบอกเออหนูขอสามพันได้ไหม
อือฮึ ค่ะ
เอ่อน้ำบอกแบบนี้ พี่พงษ์บอกว่าถ้าจะต่อขนาดนี้ขอฟรีพี่ไปเลย น้ำก็เลยบอกว่างั้นหนูขอฟรีงั้นใส่ถุงไปเลย แล้วเขาก็ให้จริงๆครับจริงครับ
จริงเหรอ
ไม่แล้วหลังจากนั้นได้ได้ได้กลับเข้าสวนเราเลย
หลังจากนั้นพี่พงษ์บอกบอกว่ามึงไม่ต้องมาอีกต่อไป
โอ้ โอ้
ไม่เขาให้จริงๆเขาบอกอ้าวโอเค
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เอาไปเถอะงั้นพี่ให้แล้วกันเป็นไม้
ไม่แต่จริงๆ
อ๋อก็เลยเป็นไม้
มิตรภาพ
ไอ
มิตรภาพ
ไอถึงเวลาตอนนั้นที่คุยกันผมว่าคือเราสนิทกันแล้วอ่ะใช่
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือเป็นคุณค่าทางจิตใจเนาะ
ไหมรักกันแล้วแบบเออ
ก็เลยก็เลยก็เลยอ่าตอนไปเอาไปเอาไปประกวดหรือว่าส่งให้ไม่รู้หรอกได้รางวัลไม่ได้รางวัลก็จะอัปเดตให้แกดูว่าไม้พี่ถูกยกเข้าไปอยู่ยี่สิบต้นแล้วนะ
ที่แบบ อ๋อ
ด้วยความแปลกของสีแล้วมันเป็นไม้ลูกทีเล็กรุ่นแรกๆลูกมันใหญ่เห็นไหมครับ
เออใหญ่ใหญ่มากค่ะแล้วก็
อ่าก็ประมาณ
แล้วก็สวยจริงอ่ะ
ใช่ครับ
สวยจริงอ่ะ
อันนี้ก็อัปเดตให้แกดูอยู่
อ
ครับแกบอกโอ้สวยขนาดนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม อืมโอเคเออเอ๋อยากให้พี่โอมอ่ะพูดถึงแบบกระแสของกระบองเพชรตอนนี้หน่อยได้ไหมคะแบบอยากให้แบบแนะนำน้องคนที่แบบอยากปลูกกระบองเพชรหรือว่าคนที่รู้สึกว่าเข้ามาตอนนี้แล้วแบบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับกระบองเพชรเป็นต้องบอกว่าเป็นงานอดิเรกได้เลยนะครับแล้วก็นอกจากเลี้ยงด้วยความรักแล้วเนี่ยยังสามารถสร้างรายได้ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าหลายๆคนก็มีรายได้จากกระบองเพชรเท่าเท่าที่รู้นะครับก็เริ่มต้นจากบางทีทำหลายงานสุดท้ายมาจบที่ตอนนี้ทำกระบองเพชรอย่างเดียวก็มีนะครับจากที่ไปเที่ยวมานะครับแล้วก็ตัวผมเองก็สัมผัสแล้วมันรู้สึกว่าเออมันมันมีเสน่ห์จริงๆคำนี้ก็มาจากลุงวิชิตเนาะเขาบอกว่าเออเราเลี้ยงเขาไปเถอะเดี๋ยวในอนาคตเขาเลี้ยงเรา
ค่ะ เขาจะเลี้ยงเรา
อันนี้ลุงวิชิตก็ท่านก็เสียไปแล้วเนาะอันนี้ก็
<laughs> แต่อันนี้เอ๋เชื่อเหมือนกันนะเพราะตัวเองเจอมากับตัวเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเออจริงลุงวิชิตก็เป็นสวนแรกๆเพราะเขาก็อยู่บางแสนไงเราก็ไปเที่ยวไปซื้อแกพูดแล้วเราคำนี้มันมันตึงเราเลยเมื่ออันนี้แกพูดหลายปีแล้วหกห้าหกปีแล้วละพูดแล้วมันตึงเลยเออจริงไหมแล้วกระบองเพชรเองมันมันก็สามารถออกลูกออกหลานให้เราได้อะไรเงี้ยแล้วผมว่าไอ้ตรงนั้นความสนุกของมันคือได้ลุ้น
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกเหมือนเป็นแมวมองไงไม่รู้อะพี่เอ๋มานั่งลุ้นว่าจะเจอดาราไหมอะ
เออ
ความรู้สึกเหมือนต้องต้องสิงร่างเป็นแมวมองแล้วค้นหาดาราในในแต่ละครั้งที่เราเพาะความผมว่ามันมันเพลินมันมีมันมีเสน่ห์มันสนุกครับมันหลายอย่างเลย
ไม่เพราะว่าแบบเอ๋มีความรู้สึกว่าแบบเหมือนกับน้องๆรุ่นใหม่ที่เขาจะเข้ามาเล่นน่ะเหมือนประมาณว่าน้องบางคนอาจจะมีความท้อที่รู้สึกว่าเฮ้ยเพิ่งเข้ามาเล่นเองทำไมแบบกระบองเพชรกระแสตกหรออะไรเงี้ยแบบแต่ว่าพวกเราก็ยังรู้สึกว่าน้องอ่ะยัง ยังไปได้ดีอยู่เลยนะอะไรแบบเนี้ย
โอ้โหมันมัน น้องต้องน้องต้องเจอ แอล บี ตั้งเอ่อตอนที่ผมเข้ามาแรกๆผมจำได้ว่า แอล บี ตอนนั้นต้นละห้าสิบบาท เพราะตอนนั้นคนไม่คนไม่ทำตัวแท้เลย
ค่ะ อือหือ
คนหนีไปทำไฮบริดหมดเลย
ค่ะ
เพราะ พูดได้ไหมอ่ะได้เนาะ
<laughs> พูดพูดได้พูดได้
ก็ พี่พี่เดียวอ่ะนะเป็นพี่เดียวก็น่ารักเนาะเขาก็เป็นปรมาจารย์ที่ขายตัว
ค่ะ ค่ะ
Amazing เดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สองแสนกว่าบาท
ใช่ใช่ใช่
คนไม่ทำแล้วตัวตัวตัวแท้ตอนนั้นก็ไปทำไฮบริดกันหมดใช่ไหมตัวแท้ก็เหลือราคาถูกมาก
<laughs> อ๋อ
จนวันหนึ่งตัวแท้ราคาหายไป
อ่าฮะ แล้วก็
ราคาก็กลับมาอีก
ก็มาอีก
เพราะคนก็ควานหาซื้อตัวแท้แล้วพอวันนี้ตัวแท้เยอะก็ลงคือมันไม่ตายตัวครับผมผมรู้สึกว่าจริงๆคือคือคนที่รักจะอยู่ได้
ค่ะ อ่าฮะ
น้องถ้าถ้าวันนี้คนที่จะเดินเข้ามาจริงๆอยากให้รักที่กระบองเพชรจริงๆไม่ใช่รักที่มูลค่าหรือราคามัน
อ่าฮะ
ถ้าเข้ามาแบบแนวพ่อค้าจริงๆเข้ามาไม่ได้รักอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
เข้ามาแบบแค่ เอ่อหรือหรือทำใจรักไม่ได้เข้ามาหาผลประโยชน์จริงๆอาจจะอยู่ได้ไม่นานจริงๆ
ค่ะ อืมอืมอืม
อาจจะสร้างรายได้ได้นะ
เออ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 
แต่ไม่ยั่งยืนหรอกแป๊บเดียวแล้วก็สุดท้ายก็ต้องหายไปเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาขอให้รักน้อง
ค่ะค่ะ อืม ขอให้รักน้อง
ค่ะให้รักให้รักน้องให้รักน้องจริงๆแล้วผมว่าจะอยู่ได้นานกับวงการนี้ครับ
แต่เอกก็ยังมีความเชื่ออยู่นะพี่โอมเห็นด้วยกับเอหรือเปล่าไม่รู้ว่าแบบกระบองเพชรอะไม่มีวันตายอะ
โอ้โห ผมผมเชื่อสิครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเกิดมานี่จำได้เลยว่าแม่ซื้อกระบองเพชรที่ตลาดนัดมาให้เมื่อ เอาตอนนั้นผมเด็กๆนะหกเจ็ดขวบน่าจะสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แกซื้อ <laughs> แกซื้อ คอนโดนางฟ้า
อ๋อ
ต้นเล็กๆเป็นกระถาง
ค่ะค่ะ
แล้วก็ กระบองเพชรต้นแรกที่อันนั้นอันนั้นต้นแรกที่ผมเลี้ยงคือคอนโดนางฟ้าต้นที่สองอีกสัปดาห์หนึ่งแม่ผมเขาทำงานเยอะเขาก็จะซื้อของมาล่อผมไก่บ้างเป็ดบ้างแต่ก็มีกระบองเพชรมาให้อีกต้นหนึ่งก็คือดาวล้อมเดือน
ค่ะ
แล้วผมก็บ้านผมเป็นเป็นตึกอาคารก็เลี้ยงบนดาดฟ้าขยายเต็มดาดฟ้าเลย
อ๋อ ค่ะ
ผ่านไปทุกวันนี้ ไอ้ <laughs> ดาวล้อมเดือนกับ ไอ้คอนโดนางฟ้า
คอนโดนางฟ้า
ก็ยังถูกขายอยู่ในตลาดก็ยังขายกันได้อยู่เลย
ก็ยังขายกันได้อยู่เลยอืม
ใช่อมตะอมตะครับอมตะ
อ๋อโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวให้พี่โอมบอกนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวสวนพี่โอม เข้ามายังไง ติดต่อยังไง
แต่แต่ผมขอให้ลงท้ายมีคำว่าสุดใจตอนจบ
จริงๆส่วนเรา ครับ <laughs> ก็ส่วนเราจริงๆมาไม่ยากครับถ้าเกิดใครท่านใดมาเที่ยวบางแสนนะครับมาเที่ยวทะเลขากลับออกมอเตอร์เวย์ของเราก็จะเป็นทางผ่านทันทีนะครับก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ไม่ว่าจะไปทางตะวันออกหรือจะไปทางกรุงเทพนะครับ
<laughs>
search Google นะครับก็ Search ว่าน้ำเพชรไม้จิ๋วซอยเนี้ยมันเป็นซอยชื่อว่าไหหลำมันจะขึ้นเลยมีน้ำเพชรไม้จิ๋วมันจะขึ้นสองอัน
น้ำเพชรไม้จิ๋ว ค่ะ
อันนึงเป็นสวนปิดที่ผมทำเลยตรงนี้ไปสามกิโล
อ่าฮะ
อันนั้นจะเป็นโรงเพาะเมล็ดอย่างเดียวอันนั้นไม่ได้เปิดนะครับไปก็จะเจอแต่รั้วเมทัลชีต
อ๋อ เรือ
อันนั้นจะเจอน้ำเพชรไม้จิ๋วแรกเนี่ย
ค่ะ
อยากกดไปกดมาน้ำเพชรไม้จิ๋วไหหลำ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นที่คาเฟ่ที่นี่ครับ
อ๋อแล้วก็จะมามีคาเฟ่ด้านหน้าก็คือมาที่นี่ได้มาทั้งมาคาเฟ่ด้วยแล้วก็ได้มาเดินดูไม้สวยๆด้วย
ใช่ ใช่ครับพี่เอครับ
อ๋อ
หรือว่า search ชื่อคาเฟ่ได้เลยชื่ออะไรนะครับ
ชื่อคาเฟ่ว่า ทเวนตี้ พี Garden
ทเวนตี้ พี
ยี่สิบอ่ะยี่สิบแล้วก็ตัว
ใช่
P แล้วก็ Garden
อ๋
ใช่ครับ
อ่า ทเวนตี้ พี Garden
อ ทเวนตี้ พี Garden โอ
โอเค
search search ให้สุดใจนะครับ
เค เจอได้สุดใจ
เอ้ยเอ้ยมา
อ่า
<laughs>
มา
แล้วแล้วแล้วพี่โอมก็คือในในปกติจะไลฟ์สดด้วยก็คือเข้าไปดูในเพจได้ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ผมผมจะชอบไลฟ์ตอนกลางคืนข้อที่หนึ่งไม่ร้อนข้อที่สองเราเลิกงาน
ค่ะ
อาจจะวันเว้นวันหรือสัปดาห์อาจจะสักแค่สองสามวันสัปดาห์ไหน peak ๆอาจจะมีทุกวันโผล่มาก็ได้อยู่ที่งานนะครับไม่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 เสมอตลอด
อ๋อ อ๋อ
ในเพจชื่อเพจอะไรครับ
น้ำเพชรไม้จิ๋วครับ
น้ำเพชรไม้จิ๋ว
อ่าโอเค
ครับ
โอเคถ้าใครอยากมาเที่ยวสวนพี่โอมนะคะหรือว่าอยากจะมาแบบว่าดื่มกาแฟแล้วก็มาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยใครมาบางแสนก็แวะมาที่สวนพี่โอมได้นะคะ search หาน้ำเพชรไม้จิ๋วหรือ
ครับ
ทเวนตี้ พี Garden
ใช่ครับ
ก็จะเจอพี่โอมใช่
แต่ถ้า
ครับผม
ไหมคะ
เกิดใครอยากไป ดูว่าร้านกาแฟของพี่โอมเป็นไง ให้เข้าไปใน TikTok
TikTok
ขอสักดอก
ขอสักดอกเดี๋ยวขอสักดอกจะจะรีวิวรีวิวร้านคาเฟ่ยี่ทเวนตี้
ครับ
พี ให้ที่ที่เอ่อที่สวนนี้นะคะ
ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่โอมมากๆเลยนะคะที่ให้
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่พีด้วยครับ
ขอสักดอกเข้ามาถ่ายนะคะ ก็ขอบคุณมากจริงเดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสจะแวะมาใหม่นะคะเดี๋ยวจะแอบจะแอบขอเดินดูไม้สวยๆแล้วอ่ะเพราะว่าอยากดูมากเลยแบบตานี่เหลือบไปหลายต้นแล้วค่ะ
ครับ ได้ครับ ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โอมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่นะคะ